ครับ สวัสดีครับ ผม Kae Shotgun Pro จาก ซี ดี Gun Training นะครับผมหรือครูเก๋บางบัวทองนี่เองนะครับ วันนี้ จับใส่ด้ามธรรมดามาแล้วนะครับ แปดจุดศูนย์ ของผมเองตัวเดิมนะครับ มี เอฟ ซี ถามมาถึงเทคนิคการยิงเร็วอ่า ยิงปืนปั๊มยังไงให้เร็วนะครับ นัดแรกให้เร็วนะครับ ซ้ำ นัดที่สองเร็วทำยังไงเออวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ เริ่มจาก การยิงนัดแรกให้เร็วนะครับ การขึ้นปืนสำคัญนะครับ การขึ้นปืน ถ้าเราอยาก ยิงให้เร็ว เราต้องขึ้นปืนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การขึ้นปืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไง ท่าทางทุกอย่างต้องได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ถ้าผมจะขึ้นจากท่า พร้อมลักษณะเฉียงสูงนะครับ ผมจะดันปืนไปข้างหน้านิดนึงแล้วดึงกลับเข้ามานะครับ แล้วกดแก้ม นะครับ ช้าๆนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้คือการฝึกฝน ทำช้า แต่ถ้าเกิดทำเร็วเป็นยังไง ผมอยากยิงนะครับ นะครับ สังเกตไหมครับ พันท้ายกระแทกตรงนี้ผมเนี่ย ก็คือจุดที่เป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดที่ผมจะยิง นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับ เริ่มจากเป้ากระดาษก่อน นะครับ เป็นเป้า ไอ พี เอส ซี นะ นะครับ ว่าการขึ้นด้านแรกของผมเนี่ย มันเร็วแค่ไหนนะครับผม นะครับ เวลาที่ได้นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหก วินาที นะครับ อ่ะ นัดที่สอง เดี๋ยวเผื่อฟุกนะครับ อ่านัดนี้จะดีเลย์นิดนึง ศูนย์จุดแปดแปด วิ นะครับ ก็คือยังไม่ถึง ศูนย์จุดเก้า วินาทีในนัดแรกนะครับ ในท่าพร้อมสูงนะครับ ที่ผมทำ นะครับ อันนี้ วิธีการขึ้นปืน ผมทำให้ดูอีกทีนึงช้าๆนะครับ ขึ้นนะครับ สังเกตไหมครับ มันจะเข้า นะครับ แนว โดยอัตโนมัติ อันนี้ต้องอยู่ที่การฝึกฝนนะครับ เราต้องฝึกฝนบ่อยๆนะครับ แล้วเราจะชำนาญจนสามารถยิงได้ลักษณะนี้นะครับ อ่ะมาดูลองดูเป้าเหล็กกันอ่าผมจะยิงโดนไหมนะครับ ครั้งละหนึ่งนัดเหมือนเดิมนะครับ เป้าเหล็กนะครับระยะสิบเมตร ศูนย์จุดเก้าสาม วินาทีนะครับเพราะมันไกลขึ้นแล้วผมต้องเล็งนานหน่อย อีกนัดหนึ่งครับ อ่านัดนี้มิดนะครับ ศูนย์จุดแปดสอง อ่ามิดเพราะอะไรมิดเพราะผมประทับแก้มไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เร็วเกินไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันนะครับผม พอดีวันนี้ไม่มีคนถ่ายให้นะครับผมแขวนกล้องแล้วมีเสียงซาวด้วยนะต้องขออภัยด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ